สวัสดีครับ ก็มาพบกับมุมมองทางเทคนิคนะครับเมื่อวานนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ตัวของ Market Breadth Indicator ก็ยังทำงานได้ดีอยู่นะครับ ก็คือตัวที่เราบอกว่า หุ้นที่ทำ New Low เนี่ยเวลามันขึ้นมาเยอะเกินไปเนี่ยเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับมันก็มีโอกาสจะเกิดรอบ Technical Rebound นะครับเมื่อวานเนี่ย ก็ Rebound แหละนะครับ แต่สังเกตว่าการ Rebound เนี่ยมันก็ยังปิดแบบไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ คือมันขึ้นไปสูงสุดเนี่ยระหว่างวันเนี่ย ผมเปิดชาร์ตให้ดูนะครับ มันขึ้นไปสูงสุดระหว่างวันเนี่ยแถวประมาณใกล้ๆตรง อ่าหนึ่งสี่หกสามนะครับ แต่ลงมาปิดที่ประมาณหนึ่งสี่ ห้าหนึ่งนะครับ ก็คือ rebound แต่ว่าปิดก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเวลาเราประเมินเนี่ยนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลาเกิดรอบของ Technical Rebound จากตัวของ New Low ที่มันเยอะๆเนี่ยปกติเนี่ยมันมักจะเกิดขึ้นในแนวโน้มที่มันเป็นลักษณะของ Sideway Down นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันเป็นการเกิด New Low เยอะๆในขณะที่มันเป็น Sideway นะซึ่งก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างแปลกเหมือนกัน ซึ่งผมว่าลองไปนั่งคิดมาวันหนึ่งเนี่ยนะครับว่ามันการเกิดตอนที่มันเป็น Sideway Down เนี่ย กับการเกิดตอนที่มันเป็น Sideway เนี่ยมันน่าจะมีอะไรที่มันต่างกันบ้างนะครับ ไอ้เรื่องของ downside เนี่ยผมว่าคงเหมือนเหมือนกันนะครับเวลามันขึ้นมาเกิน ห้าสิบเนี่ยเราคงคิดว่า downside เนี่ยจำกัดนะครับแต่เรื่องของ upside เนี่ยผมคิดว่ามันจะมีความแตกต่างก็คือว่าเวลามันเป็นลักษณะของ sideway down เนี่ย เวลามัน rebound เนี่ยนะครับผมคิดว่ามันน่าจะ rebound ได้ได้แรงกว่า เพราะว่ามันมันลงไปลึกนะครับแต่เวลาเป็น sideway แล้วเกิดสัญญาณเนี้ยนะครับเวลา rebound เนี่ยผมก็เลยคิดว่าเวลา rebound มันอาจจะ rebound ได้ ไม่ได้ไกลมากนะครับเพราะว่าภาพภาพมันเป็นลักษณะของ sideway นั่นเองนะครับก็ให้ไอเดียไว้ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยว รายละเอียดอื่นๆเนี่ยจริงๆ Market Breadth มันก็มีมี detail เยอะนะครับมันก็จะมีทั้งหุ้นที่ทำ New Low New High ทั้งสี่สัปดาห์ห้า สองสัปดาห์แล้วก็พวกที่มันยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยตามระยะต่างๆเนี่ยนะครับนี่เดี๋ยวผมขอเก็บไว้คุยในช่วงบ่ายแล้วกันเดี๋ยวค่อยๆลองไล่ Market Breadth แต่ละตัวดูนะครับ อ่ะมาต่อกันที่ในกราฟราย สามสิบ นาทีนะครับถ้าเราซูมในกราฟราย สามสิบ นาทีจะเห็นว่าตอนที่มันปรับตัวขึ้นเนี่ยมันก็ไปชนแนวต้านพอดีนะครับแนวต้านของกราฟราย สามสิบ นาทีมันคือเส้น เอส เอ็ม เอ สองร้อย นะครับก็คือแถวประมาณช่วง หนึ่งสี่หกสอง นะครับขึ้นไป test แล้วก็ไม่ผ่านแล้วก็มีการย่อลงมานะครับวันนี้เราก็คงมอง sideway นะครับก็คือ downside เนี่ยเราก็มองว่าจำกัดแถวเดิมแหละ แต่ว่า upside เนี่ยมันก็อาจจะไปติดแถวเส้น เอส เอ็ม เอ สองร้อย เหมือนเดิมนะครับ สำหรับตัวของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับสำหรับ Future เนี่ยก็ปรับตัวขึ้นนะครับคือ Future มันอาจจะขึ้นได้ขึ้นได้แรงกว่าตัวเซ็ตเมื่อวานนี้นะครับ คือเซ็ตมันติด เอส เอ็ม เอ สองร้อย นะครับแต่ Future เนี่ยมันทะลุ เอส เอ็ม เอ สองร้อย ขึ้นไปได้แต่ประเด็นก็คือว่ามันก็ไม่สามารถปิดเหนือ เอส เอ็ม เอ สองร้อย ได้เราจะเห็นว่า เอส เอ็ม เอ สองร้อย เนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับประมาณใกล้ๆตรง เก้าสามแปด นะครับช่วงเช้าเนี่ยเบรกได้แต่ราคาปิดตอนตอนเย็นเนี่ยมันก็ยังยืนไม่ได้นะครับก็เลยทำให้เรามองว่าตัว future เนี่ยก็คงเป็นลักษณะของกรอบ sideway เหมือนกันนะครับประมาณ เก้าสามศูนย์ ถึง เก้าสี่ห้า นะครับถ้าถามผมเนี่ยในการเล่นตอนนี้นะครับเราก็เราคงเน้นหุ้นรายตัวมากกว่าที่จะเป็น เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับก็คือตัวที่มันลงมาเยอะๆเนี่ยนะครับผมก็คิดว่ามันก็มีโอกาสจะ rebound ได้ดีกว่านะครับโดยตัวที่เฉพาะตัวที่มันลงมาตามตามโซนของแนวรับนะครับแต่ก็อย่างที่เราคุยคล้ายเมื่อวานนะครับว่าตัวไหนที่มันแบบหลุดทำ new low ในภาพใหญ่เนี่ยคือเรามองง่ายๆนะครับสมมุติว่าเราเลือกหุ้นช่วงนี้เนี่ย ถ้า ถ้าตัวไหนเนี่ยหลุด low เดือนสิงหาไปเนี่ยนะครับคือมันมันแย่มากนะครับคือจะเห็นว่าเซ็ตเดือนสิงหาเนี่ยคือ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับแต่ทุกวันเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับถ้าหุ้นตัวไหนหลุดต่ำกว่า low ของเดือนสิงหาเนี่ยนะครับหรือมีการทำ new low ใหม่ในรอบปีเนี่ยมันแปลโมเมนตัมเนี่ยอ่อนนะครับหุ้นพวกนี้นะครับพยายามแบบตัดทิ้งไปก่อนเลยนะครับเวลาเล่น rebound เนี่ยพยายามหนีหุ้นที่ทำ new low ในรอบปีออกไปก่อนนะครับ ถัดมานะครับก็มาที่ตัวของราคาทองคำนะครับสำหรับทองคำเนี่ย สองพันหกร้อย ต้นๆเนี่ยมันก็เป็นจังหวะในการแบ่งสะสมบ้างละนะครับแต่ตอนนี้นะครับในภาพรายสัปดาห์เนี่ย ถึงแนวรับสำคัญละนะครับก็คือตัวของเส้นค่าเฉลี่ยสอง ยี่สิบ สัปดาห์นะครับสำหรับตัวของเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ สัปดาห์เนี่ยอยู่แถวประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับเนี่ยจะเห็นว่าตอนนี้ลงมาเนี่ย จะถึงละนะครับลงมาตรงนี้จะถึงละนะครับดังนั้นผมเลยมองว่าภาพ ของตัวราคาทองคำเนี่ยตรงบริเวณช่วงนี้นะครับก็จะเป็นโซนของ แนวรับนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็เป็นจังหวะในการเข้าไปซื้อได้ในตัวทองคำเรามาดูตัวพวกดอลลาร์อะไรพวกนี้นะครับจะเห็นว่า dollar index ที่ปรับตัวขึ้นเนี่ย มันก็ถึงแนวต้านที่เราประเมินไว้แล้วนะครับแถวประมาณหนึ่งร้อยหกต้นๆเนี่ยนะครับเนี่ยก็เป็นแนวต้านละเราก็คิดว่าแถวเนี้ยคงผ่านยากนะครับหรือตัวของ bond yield เนี่ยนะครับตัวของ bond yield เนี่ยก็ก็ปรับตัวขึ้นเมื่อวานนะครับแต่ก็ยังเป็นการปรับตัวขึ้นที่มีโอกาสจะเกิดเป็น bearish divergence ละทำให้ผมมองว่าทั้งดอลลาร์เนี่ยกับ bond yield เนี่ยที่มันปรับตัวขึ้นมาเนี่ยในช่วงหลังเลือกตั้งเนี่ยแล้วกดตัวทองคำลงมาเนี่ยนะครับมันมีโอกาสที่จะพลิกกลับทิศทางนะครับเพราะดอลลาร์ก็เริ่มตึงนะครับ bond yield ที่ขึ้นก็เริ่มมี divergence ก็เลยคิดว่า ทองคำที่ถอยลงมาที่เส้นยี่สิบสัปดาห์เนี่ยจะเป็นจังหวะในการซื้อเก็งกำไรละนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวมาต่อกันที่ราคาน้ำมันดิบ ไนสเมก นะครับสำหรับตัวของราคาน้ำมันดิบ ไนสเมก เนี่ยตอนนี้ก็อยู่ที่โซนแนวรับนะครับเราคงไม่ได้ใช้เวลามากกับน้ำมันเพราะว่าก็แกว่งในกรอบของ sideway นะครับลงมาแตะแนวรับเนี่ยไม่หลุดนะครับไม่หลุดดังนั้นก็มีโอกาสจะฟื้นกลับมาที่ด้านบนนะครับถ้าใครที่สนใจพวกเก็งกำไรปตทสผอย่างเงี้ยนะครับผมว่ามันก็เริ่มมีโอกาสจะเล่นได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยมันเป็นการทำ lower low ลงมาละแต่เป็นการทำ lower low ที่มีโอกาสจะเกิด divergence นะครับดังนั้นสผเนี่ยมันก็จะเล่นคล้ายๆกับรอบเดิมแหละนะครับเราเคยคุยสผไปตอนแถวนี้นะครับที่มันลงมาลึกๆเนี่ยแล้วเวลา rebound มาเส้นยี่สิบมันก็เป็นโซนขายแต่เวลาลงมาใหม่นะครับแล้วทำ lower low ลงมาแต่ว่าตัวของ indicator เนี่ยเริ่มเกิด divergence อย่างเงี้ยก็มีโอกาสจะเกิดรอบของการ rebound กลับขึ้นมาได้เหมือนกันสำหรับปตทสผนะครับก็เป็นลักษณะของการเล่นตามกรอบของ sideway down นะครับ สำหรับแนวโน้มค่าเงินนะครับสำหรับค่าเงินบาทตอนนี้ อาร์ เอส ไอ ก็เข้าในเขตของ overbought เรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นแถวสามสิบห้าเนี่ยก็คงมองเป็นจุด short นะครับ ส่วนค่าเงินยูโรนะครับ หนึ่งจุดศูนย์หก เนี่ยเราก็มองเป็นโซนแนวรับนะครับแม้ว่าจะมีจังหวะที่ ดึงหลุดไปแต่เราก็ยังมองคล้ายๆเดิมว่ามันเป็นการหลุดแบบมี divergence นะครับก็เลยคิดว่าค่าเงินยูโรก็มีโอกาสจะฟื้นตัวกลับนะครับส่วนตัวของค่าเงินเยนนะครับก็ปรับตัว ขึ้นไปต่อนะครับตอนนี้ค่าเงินเยนเนี่ยก็มีการอ่อนค่าอย่าง ต่อเนื่องนะครับแต่ก็เป็นการอ่อนค่าที่มีโอกาสจะเกิดพวก bearish divergence แหละนะครับก็รออีกแป๊บหนึ่งแล้วกันนะถึงจุดหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นจังหวะในการ short ได้แต่ต้องไปดูพวก channel ก่อนนะครับว่า channel ด้านบนเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับก็เห็นว่ามันยังไม่ชน channel นะครับนั้นก็อาจจะยังไม่ใช่จุดในการ short เลยก็อาจจะต้องรอให้มันขึ้นไปเนี่ยใกล้ๆตาม channel ก่อนแล้วค่อยเป็นจุดในการเก็งกำไรฝั่ง short นะครับ โอเคก็เดี๋ยวขอข้ามมาที่ หุ้นแนะนำเลยแล้วกันนะครับสำหรับหุ้นแนะนำตัวแรกเนี่ยนะครับเป็นตัวของ BEM นะครับเป็นตัวของ BEM สำหรับ BEM เนี่ยมันก็วิ่งเป็นกรอบ sideway แหละนะครับแนวรับ เจ็ดจุดหก ก็เป็นแนวที่ทำงานได้ ค่อนข้างดีนะครับลงมา test ไปนะครับยืนได้ไม่หลุดนะครับก็เลยเป็นจังหวะในการซื้อเก็งกำไรเป้าหมายก็เป้าหมายแรกคือ เจ็ดจุดเก้า ก่อนที่เป็นเส้น สองร้อย นะครับถ้าผ่านได้ก็แถวประมาณ แปดจุดหนึ่งห้า ถึง แปดจุดสอง stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า เจ็ดจุดสี่ สำหรับตัวของ BEM นะครับ สำหรับตัวที่สองนะครับจะเป็นตัวของ SIRI นะครับ SIRI เนี่ยจะคล้ายๆกับ ไอ ที ซี เมื่อวานนี้นะครับเพราะ ไอ ที ซี ก็ลงมาแล้วก็มาชนเส้น สองร้อย แล้วก็เลยแนะนำซื้อนะครับ Sto ก็ oversold นะครับ SIRI เนี่ยก็เหมือนกันนะครับก็คือปรับตัวลงมานะครับลงมาแตะเส้น สองร้อย Sto oversold นะครับเราก็เลยคิดว่ามีโอกาสจะเกิดรอบ Technical Rebound แนวรับ หนึ่งจุดเจ็ดสอง Stop Loss ถ้าต่ำกว่า หนึ่งจุดหกแปด นะครับเป้าหมาย หนึ่งจุดแปดหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งจุดแปดห้า สำหรับตัวของ SIRI นะครับ ตัวถัดมานะครับจะเป็นตัวของ CK นะครับสำหรับ CK เนี่ยก็เป็นหุ้นที่ ถอยลงมาแรงเหมือนกันในช่วงที่ผ่านมานะครับ แต่ถ้าเราสร้าง Channel ขึ้นมาก็จะเห็นว่าตอนนี้มันก็เป็นกรอบล่างของ Downtrend Channel แหละนะครับ เราก็แตะกรอบล่างไปแล้วนะครับเราก็มีแรงซื้อกลับขึ้นมาทันทีเนี่ยนะครับเราก็เลยคิดว่ามันน่าจะ rebound เพื่อจะจะขึ้นไปหาโซนกรอบบนได้นะครับจะเห็นว่าตอนนี้มันแตะกรอบล่างแล้วมีหางเนี่ยนะครับรอบที่แล้วเนี่ยคือวันที่ยี่สิบแปดเดือนสิบ มันก็วิ่งกลับไปหาที่โซนกรอบบนนะครับดังนั้นการที่มันแตะกรอบล่างนะครับแล้วเกิด candle กลับตัวมีหางด้านล่างนะครับเราก็คิดว่ามันจะวกกลับขึ้นไปหากรอบบนได้สำหรับตัวของ CK นะครับ ในแง่ของ Stochastic นะครับก็มีการตัดขึ้นในเขต Oversold เหมือนกันแล้วก็เป็นการทำ bullish divergence ด้วยสำหรับตัวของ CK นะครับ แนวรับนะครับ สิบเจ็ดจุดเก้า stop loss ถ้าต่ำกว่า สิบเจ็ดจุดสี่ เป้าหมายคือแถวช่วง สิบเก้า บาทสำหรับ CK นะครับ สำหรับหุ้นนอกเซ็ตร้อยนะครับตัวแรกเราเลือกมาเป็นตัวของ NYT นะครับ อันนี้จะเป็นแนวรอ breakout นะครับยังไม่เบรกนะครับคือต้องรอ breakout นะครับ คือตัวของ NYT เนี่ยนะครับผมว่ามันเป็นหุ้นที่ชอบเล่นเป็น เล่นเป็นรอบๆนะครับก็คือเวลามันเป็นอ่ามันเป็นขาลงเนี่ยสมมติเป็นขาลงเนี่ย แล้วมันเบรกเส้น downtrend ขึ้นมาได้เนี่ย เอ็ม เอ ซี ดี ตัดขึ้นเนี่ย มันก็เล่นเป็นรอบขึ้นไปนะครับแต่ตอนที่มันจบรอบขึ้นเนี่ยมันก็เป็นประมาณนี้นะครับเส้น up trend นะครับ หลุดนะครับหลุดหลุด uptrend ลงมาเนี่ย เอ็ม เอ ซี ดี ตัดลงมันก็จบรอบขึ้นนะครับแล้วก็เป็นรอบ sideway down ลงมา ดังนั้นถ้าตอนนี้มันจะวกกลับมาเป็นรอบขึ้นอีกรอบหนึ่งเนี่ยมันก็ต้อง break เส้น downtrend ให้ได้ก่อนนะประมาณช่วง สามจุดศูนย์สี่ ถ้า break ได้เนี่ยพร้อมกับ เอ็ม เอ ซี ดี ที่มันตัดขึ้นเนี่ยนะครับเราก็จะมองเป็นสัญญาณบวกสำหรับ NYT นะครับ แนวรับนะครับ สองจุดเก้าแปด stop loss และต่ำกว่า สองจุดเก้าสี่ เป้าหมายคือ สามจุดหนึ่งสี่ แล้วก็ สามจุดสองสอง นะครับ ถัดมาเป็นตัวของ MAGURO นะครับสำหรับตัว MAGURO เนี่ยเราก็มองภาพเป็น sideway up แหละนะครับเพราะว่าถอยมาเนี่ย เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ก็ยืนได้ไม่หลุดนะครับอย่าง MAGURO รอบที่แล้วเนี่ยมันจะเป็น pattern นี้นะครับที่เป็นสามเหลี่ยมเนี่ยเราให้เราเราให้เก็งกำไรไปเนี่ยก็ถือว่าขึ้นได้ดีนะครับ ตอนที่มันถอยกลับลงมาเนี่ยเราก็มาดูว่ามันถอยลงมาแล้วมันเสียทรงหรือเปล่านะครับก็คือมาดูที่สามเหลี่ยมแหละว่า มันหลุดไอ ไอแนวรับของสามเหลี่ยมตรงเนี้ยลงมาหรือเปล่าก็เห็นว่ามันไม่หลุดนะครับแล้วกลับมายืนเส้นยี่สิบวันได้ละเราก็ยังมองภาพเป็น sideway up ขึ้นต่อสำหรับ MAGURO นะครับแนวรับ สิบแปดจุดสอง stop loss ถ้าต่ำกว่า สิบเจ็ดจุดเจ็ด นะครับเป้าหมายคือ สิบเก้าจุดสอง แล้วก็ ยี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวของ ออร่านะครับตัวออร่า เอ ยู อาร์ เอ นะครับสำหรับตัว Aura เนี่ย แนวโน้มเนี่ยมันก็เป็นลักษณะของ sideway down แหละนะครับเพราะว่ามันเป็นกรอบของ downtrend channel แต่ประเด็นก็คือว่านะครับมันก็อยู่ที่กรอบล่างของ downtrend channel เรียบร้อยแล้วนะครับ Candlestick ก็มีหางเรียบร้อยเป็น hammer แล้วนะครับ ถ้าเกิดดู อาร์ เอส ไอ ก็จะเห็นว่ามันก็เป็น Divergence ด้วยนะครับดังนั้นก็เลยคาดหวังว่า Aura ก็มีโอกาสจะเกิด Technical Rebound แนวรับ สิบสามจุดห้า Stop Loss ได้ต่ำกว่า สิบสามจุดหนึ่ง นะครับเป้าหมายคือ สิบสี่จุดหก แล้วก็ สิบห้า บาทสำหรับตัวของ Aura นะครับนี่ก็ ครบถ้วนนะครับในตัวของ หุ้นแนะนำนะครับ ถัดมานะครับมาที่ตัวของ คำถามนะครับสำหรับคำถามตัวแรกนะครับคือ Advance นะครับสำหรับตัว Advance ก็มอง Sideway up แหละนะครับก็จุดรับก็คือเส้น ยี่สิบ ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับส่วนแนวต้านคือ High เดิมใกล้ๆตรง สองร้อยอ่าใกล้ๆ สามร้อย แหละสำหรับตัวของ Advance นะครับสำหรับ เจ เอ็ม ที นะหลุดแนวรับเรียบร้อยแล้วนะครับแนวรับถัดไปก็นู่นเลยนะประมาณช่วง สิบหกจุดแปด นะครับก็ภาพก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับยกเว้นว่ามันจะกลับมายืนเส้น สองร้อย วันได้เร็วเนี่ยสำหรับ เจ เอ็ม ที ถึงจะเป็นการกลับตัวนะครับ เอ่อมาที่ตัวของ ซี พี Extra นะครับสำหรับตัวของ ซี พี Extra เนี่ย แนวโน้มนะครับก็เป็นลักษณะของ Sideway up นะครับตรงนี้ก็คงไม่ได้มีอะไรที่มันมันเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่เราก็มองภาพเป็นลักษณะของ Sideway up ขึ้นไปนะครับ เพราะ low มันก็ low มันก็ยกเรื่อยๆนะครับมัน high ก็น่าจะยกขึ้นไปตามนะครับทะลุผ่านแนวต้านเนี่ยเป้าหมายก็ สามสิบเจ็ด กว่าๆนะครับ สามสิบเจ็ดจุดสองห้า สำหรับตัวของ ซี พี Extra นะครับ ส่วนตัวของ บี เอ เอฟ นะครับ บี เอ เอฟ เราก็มองเป็น จังหวะในการ เก็งกำไรนะครับ ถ้าติดอยู่ด้านบนเนี่ยก็ถือต่อนะครับนี่เราก็แนะนำเก็งกำไรระยะสั้นๆเหมือนกันก็คิดว่ามันมีโอกาสจะขึ้นมาช่วงมา สิบสี่จุดห้า นะครับแต่ถามว่าถ้าเกิดติดด้านบนแล้วถัวไหมผมว่าก็ไม่ขนาดจะถัวนะครับผมแนะนำว่าถ้าเกิดมัน rebound ขึ้นมาเนี่ยชนเส้นยี่สิบเนี่ยถ้าติดด้านบนสูงๆเนี่ยก็ขายออกตามเส้นยี่สิบแล้วกันพร้อมกับคนที่เล่นสั้นเพื่อเพื่อจะเอาขึ้นไปเนี่ยนะครับก็มองไปแถวเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบสำหรับตัวของ บาฟนะครับวันนี้ เจ เอ็ม ที คำถามค่อนข้างเยอะนะครับโดยรวมผมคิดว่าต่ำเส้นสองร้อยวันเนี่ยยังไงก็ ไม่ดีนะครับก็ต้องพยายามถอยๆมาก่อนนะครับ ถัดมาเป็นตัวของ Tasco นะครับสำหรับ Tasco เมื่อวานเนี่ยเราคุยเรื่อง pattern สามเหลี่ยมไปนะครับแต่ก็จะเห็นเลยว่าสามเหลี่ยมเนี่ยนะครับมันไม่เบรกฝั่งบนนะครับเนี่ยเบรกฝั่งบนไม่ได้แล้วสุดท้ายมาเบรกฝั่งล่างเงี้ย Tasco ก็ภาพค่อนข้างจะเสียนะครับก็มีโอกาสที่จะพักลงมาแถว สิบเจ็ดจุดสี่ สำหรับตัวของ Tasco นะครับจริงต้องคัดแล้วนะครับเพราะว่ามันสามเหลี่ยมแล้วมันหลุดด้านล่างลงมาเนี่ย Tasco ก็เป็นเป็นจุดในการ stop loss นะครับ ถัดมาก็เป็นตัวของ เอส เจ ดับเบิลยู ดี นะครับ เอส เจ ดับเบิลยู ดี เนี่ยเป็น หุ้นที่ฟอร์มเป็น downtrend channel อย่างเงี้ยนะครับมาสักระยะหนึ่งนะครับมาสักระยะหนึ่ง อรอบที่แล้วเนี่ยพยายามจะเบรกนะครับพยายามจะเบรกเนี่ยแต่ก็เบรกไม่ได้นะครับสังเกตแท่งวันที่หนึ่ง ต้นเดือนเนี่ยพยายามจะเบรกแต่เบรกไม่ได้แต่ล่าสุดเนี่ยนะครับมันก็เป็นลักษณะของการ breakout ได้ละนะครับจะเห็นว่าราคาปิดเนี่ย breakout ขึ้นไปได้ละดังนั้น เอส เจ ดับเบิลยู ดี เนี่ยเรามองขึ้นนะครับดังนั้นเป้าหมายคือประมาณช่วง สิบสองจุดห้า แต่แนวรับเนี่ย มันต้องเป็นแนวเบรกนะครับประมาณช่วง สิบเอ็ดจุดหก สำหรับตัวของ เอส เจ ดับเบิลยู ดี นะครับ ส่วน บี เอช เราก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยมัน มันมีแรงขายลงมาค่อนข้างแรงนะครับแล้วเมื่อวานเนี่ยมันมีมีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับแต่เรามองว่าแรงซื้อกลับเข้ามาเนี่ยคงไม่ได้หนุนให้ราคาเนี่ยขึ้นไปไกลมากดังนั้นเวลาเราเกิดแรงซื้อกลับมาเยอะๆเนี่ยแล้วแนวโน้มมันมันหลุดลงมาแรงๆเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้ซื้อจากโซนด้านล่างเนี่ยแล้วมาไล่ตามเนี่ยผมว่าไม่ค่อยคุ้มนะครับผมมองแนวต้านตัว บี เอช เนี่ยประมาณสองร้อยสามสิบนะครับส่วนโซนแนวรับเนี่ยประมาณสองร้อยสิบสี่สำหรับตัวของ บี เอช นะครับ ซื้อถือยิ่งไม่เหมาะใหญ่เลยนะครับคือปกติลงมาแรงๆเราต้องเราต้องเห็นการทำฐานก่อนถึงจะเริ่มซื้อถือได้นะครับ ส่วนไทยคมนะครับเหมือนเดิมนะครับรอเส้นสองร้อยวันไปเพราะ uptrend เราที่เราตีให้ดูเนี่ยมันหลุดไปแล้วนะครับก็ยังให้รอเส้นสองร้อยไป ส่วน ที ที เอ นะ ที ที เอ เมื่อวานเนี่ยย่อลงมานะครับอ่าถ้ามันย่อลงมาแบบนี้มันจะเริ่มพอเล่นได้นะครับ ที ที เอ ก่อนหน้าเนี่ยเราให้เล่นตรงแถว โซนด้านล่างที่เป็น Divergence ไปแล้วมันก็ปรับตัวขึ้นเนี่ยอาจจะไม่ถึงแนวต้านพอดีนะที่เส้นสองร้อยแต่มันก็ขึ้นไปใกล้ๆนะประมาณ หกจุดสาม แล้วมันโดนขายลงมา แต่ถ้าโดนขายลงมาเนี่ยแล้วมันไม่ต่ำกว่าเส้นยี่สิบแถว ห้าจุดหก เนี่ยผมว่าก็เล่นได้นะครับ ที ที เอ เนี่ยเวลาเล่นเนี่ย ความคาดหวังมันจะเป็นประมาณนี้นะครับก็คือถ้าหลุด low ก็คือ stop นะครับแต่ถ้ามันไม่หลุด low เนี่ยเวลามันขึ้นไปด้านบน upside มันก็จะจะเยอะกว่าสำหรับตัวของ ที ที เอ นะครับ ส่วนตัวของ กัฟ นะครับ กัฟ ตอนนี้เราก็ต้อง เอ่อก็ต้องพยายามดูพวกเส้น up trend แหละนะครับดูเส้น up trend แหละว่าโซน up trend มันอยู่ตรงไหนแล้วมันหลุดหรือยังนะครับก็จะเห็นว่ายังไม่หลุดนะครับหกสิบสามก็จะเป็นโซนของแนวรับนะครับถ้ายังไม่หลุดตรงนี้ก็ยังเก็งกำไรได้สำหรับตัวของ กัฟ นะครับ ส่วน บี ซี พี จี นะครับ บี ซี พี จี เนี่ยผมไม่ไม่ rebound เลยนะครับจริงก็ผมว่ามันก็ลงมาลึกแล้วแหละนะครับอย่างรอบล่าสุดที่เราแนะนำเก็งกำไรไปในช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยคือเราก็คิดว่ามันก็ลงมาแรงแล้วนะครับคือ downtrend เนี่ย หลุดลงมาเนี่ยมันก็คือการลงมาแรงระดับหนึ่งแล้วแล้วแถวเนี้ยมันก็เป็นโซนของแนวรับนะครับแล้วเมื่อวานเนี่ยยังพยายามแบบลงมาอีกนะครับแต่ผมก็คิดว่า ลงมาต่อเนื่องขนาดนี้ยังไงมันน่าจะมี technical rebound สักรอบก่อนแหละนะครับก็คิดว่าอย่างน้อยก็น่าจะกลับมาแถวมัน หกจุดหนึ่ง ได้นะครับงั้นถ้ามีทุนอยู่ด้านบนเนี่ยแถวเนี้ยไม่ควรจะ cut ละนะครับควรรอ rebound แล้วก็ค่อยหาจังหวะขายแล้วกัน ส่วน เจ มาร์ท นะครับหลุดเส้นสองร้อยเราไม่ชอบอยู่แล้วนะครับส่วน Calcom นะครับ Calcom เนี่ยย่อมาแล้วขึ้นแต่ว่าเราก็คิดว่ามันย่อมาไม่ลึกพอที่จะเล่นนะครับคือมันห่างเส้นยี่สิบค่อนข้างเยอะนะครับแล้วเวลามันเกิดพวก bearish divergence อะไรในโซนสูงๆเนี่ยเราก็คิดว่าเล่นไปเนี่ย upside เนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะสำหรับ Calcom นะครับก็แนะนำว่ารอดีกว่านะครับ มาที่ตัวของ Amana นะครับ Amana ก็ sideway down นะครับ sideway down ลงมาก็ ภาพเนี่ยมันก็เหมือนเป็นกรอบของ downtrend channel แหละแต่ตรงเนี้ยมันก็ มันจะบอกเป็นกรอบล่างแล้วก็ได้นะครับแต่ว่าจริงๆถ้าเกิดเราดูเอาเลขเป๊ะๆเนี่ยมันประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสาม มันก็ยังไม่แตะพอดีแต่ candle ก็กลับตัวละเวลาผมมองเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันมีความก้ำกึ่งนะครับคือเวลาหุ้นที่มันมีความก้ำกึ่งเนี่ยนะครับผมไม่คิดว่าเราก็ผ่านก่อนก็ได้นะครับเราก็ไปหาหุ้นที่เราคิดว่ามีความ มั่นใจมากกว่านะครับก็มองว่ามันเป็นกรอบของ sideway down อยู่สำหรับ Amana นะครับ ส่วน คิว เอช นะครับก็ปรับตัวลงแต่ก็มองว่าประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด เนี่ยแถวเนี้ยก็เริ่มเป็นโซนของแนวรับแล้วแหละแถวเนี้ยบวกลบเนี่ยก็เป็นโซนของแนวรับแล้วนะครับส่วนแนวต้านก็เส้นยี่สิบไปก่อนแล้วกันนะครับ หนึ่งจุดแปดหก สำหรับ คิว เอช นะครับ ส่วน Sonic นะครับ Sonic เอ่อเปิด gap ขึ้นมาพยายามจะ test เส้น สองร้อย แต่ก็ยังไม่ผ่านนะครับ ซึ่งผมไม่คิดว่าเป็น breakaway gap ก็น่าจะเห็นการถอยมาปิด gap ได้สำหรับตัวของ Sonic นะครับ ถ้าเก็งกำไรคือให้มันลงมาปิด gap ก่อน แล้วมันกลับไปยืนเส้น สองร้อย ได้ใหม่อย่างเงี้ยผมว่าการเล่นลักษณะแบบนั้นเนี่ยน่าจะน่าจะโอเคกว่านะครับ ส่วนตัวของเอ่อ เอส ไอ ซี ที นะครับ เอส ไอ ซี ที เนี่ยมันก็หลุด up trend นะครับ มันก็หลุดมา สอง วันละนะครับ หลุดตั้งแต่วันที่ สิบสอง ละนะครับ เมื่อวานก็หลุดยังปิดหลุดอีกนะครับ ผมก็ยังคิดว่าตัว เอส ไอ ซี ที เนี่ยมีโอกาสจะถอยลงมาที่เส้น สองร้อย วันนะครับ ก็ค่อยมาดูเส้น สองร้อย วันแหละว่ามันยืนได้หรือเปล่านะครับสำหรับ ไอ ไอ จี นะครับ ไอ ไอ จี ก็ ไอ ไอ จี ก็เป็น sideway down นะครับ เห็นว่ามันก็ซึมซึมลงมาอย่างต่อเนื่อง อาร์ เอส ไอ ก็ยังไม่ oversold นะครับ ดังนั้นทางเทคนิคเราก็ยังไม่ได้เห็นจุดซื้อสำหรับตัวของ ไอ ไอ จี นะครับ เดี๋ยวขอ สอง ตัวสุดท้ายแล้วกันในช่วงเช้านี้นะครับ ก็เป็นตัวของ Delta นะครับ Delta New High แต่เป็น New High ที่ยังเป็น Divergence อยู่แล้วเริ่มเป็นหางด้านบนบ้างละ ผมก็คิดว่า Delta ก็มีโอกาสจะพักตัวนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วย เอ พี นะครับ เอ พี ก็เมื่อวานเนี่ยเราก็เริ่มให้แนะนำเก็งกำไรระยะสั้นแล้วแหละ เพราะมันเราคิดว่ามันก็ลงมาเยอะจนตัวของ อาร์ เอส ไอ ก็ oversold ละแถวประมาณ แปดจุดห้า ก็คาดหวังการเกิด Technical Rebound มาแถวประมาณสัก เก้า บาทสำหรับตัวของ เอ พี นะครับแล้วติดอยู่มัน เก้าจุดห้า นะครับ คือติดตรงนี้เลยนะครับ ถามว่าพอถัวได้ไหมก็พอถัวได้แต่ถัวสั้นๆนะครับ คือขึ้นมา เก้า บาทก็เป็นจังหวะขายละสำหรับภาพเทคนิคในช่วงเช้าก็จบประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายเราค่อยเจอกันใหม่ในรายการ Chart Perspective นะครับ เดี๋ยวค่อยลองไล่ตัวของ Breadth เนี่ยหลายๆมุมมองนะครับ คือรอบที่แล้วเราใช้เมื่อวานเนี่ยเราใช้ Breadth แค่ตัวเดียวคือ New Low นะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูแบบพวก New High อะไรอย่างนี้บ้างนะครับ ไปดูพวกเกี่ยวกับพวกเส้นค่าเฉลี่ยต่างๆ บ้างว่ามันมันบอกอะไรเราบ้างนะครับ เดี๋ยวนี้ค่อยเก็บไว้คุยกันในช่วงบ่ายนะครับ วันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ก่อนในช่วงเช้า สวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะสำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ